ไข่ต้มยางมะตูม ต้มกี่นาที ต้มไข่ให้เปลือกปอกง่ายค่ะ มีวิธีค่ะ คราวที่แล้วแม่บ้านทำคลิปวิธีทำไข่ลวกค่ะ มีหลายคนขอให้ทำไข่ยางมะตูมให้ด้วยนะคะ วันนี้จัดให้ค่ะ ใช้ปริมาณน้ำกะให้ท่วมไข่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปเบามือเพื่อไข่จะไม่แตกค่ะ ถ้าไข่แช่ตู้เย็นต้องทิ้งไว้ก่อนต้มนะคะ ใส่เกลือน้ำส้มสายชูค่ะ กะเอาปริมาณได้นะคะ ไม่ต้องเป๊ะค่ะ ไข่เขาจะปอกเปลือกง่าย ใช้ไฟกลางต้มและไม่คนนะคะ ไข่จะได้ไม่แตกค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดจับเวลา 3 นาทีค่ะ เริ่มเลยค่ะ ครบเวลา 3 นาทีแล้วปิดไฟเลยค่ะ รีบตักไข่ขึ้นไปน็อกในน้ำเย็นได้เลยค่ะ ไข่ไม่แตกนะคะ สวยงามค่ะ ต้มวิธีนี้ แช่ในน้ำเย็นจนไข่เย็นตัวแล้วค่อยนำไปปอกนะคะ ปอกง่ายเลยค่ะวิธีนี้ ร่อนๆเลยนะคะ ลอกออกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ มาปอกไข่เป็ดดูบ้างค่ะ เราใช้น้ำช่วยนะคะ ก็แกะปอกเปลือกออกง่ายเหมือนกันค่ะ ปอกง่ายแบบนี้เลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะวิธีนี้ค่ะ แม่บ้านจะผ่าดูนะคะ ไข่ไก่ต้มจับเวลาตอนน้ำเดือด 3 นาทีได้แบบนี้นะคะ ยางมะตูมแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะไข่ไก่ค่ะ แต่ใครจะต้ม 4 นาทีก็ได้นะคะ ไข่เป็ดจับเวลาตอนน้ำเดือด 3 นาทีเช่นกันค่ะ ออกมาสวยงามค่ะ ยางมะตูมกำลังดีเลยค่ะ ทั้งไข่ไก่และไข่เป็ดต้ม 3 นาที ได้ยางมะตูมแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นไข่ที่แม่บ้านต้มไว้นะคะ แม่บ้านชอบทานไข่แบบ 5 นาทีค่ะ มาเปรียบเทียบดูอีกทีนะคะ ไข่เป็ด ไข่เป็ดต้มแบบ 3 นาทีนะคะ จับเวลาตอนน้ำเดือด อันนี้ไข่เป็ดต้ม 5 นาทีนะคะ จับเวลาตอนน้ำเดือดเช่นกันค่ะ เลือกเอานะคะ อันนี้ไข่ไก่ค่ะ เช่นกันนะคะ 3 นาที ได้แบบนี้ ใครจะต้ม 4 นาทีก็ได้นะคะ ไข่ไก่เขาเหลวนะคะ อันนี้นะคะ ไข่ไก่ต้ม 5 นาทีค่ะ ไข่ต้มยางมะตูมของแม่บ้าน 3 นาทีได้แบบนี้ค่ะ ใครชอบแบบไหนไปปรับเวลากันได้นะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ